ใครอยากดูดวงแต่ไม่รู้เวลาเกิดนะครับ มีให้ดูแบบง่ายๆครับนะขอข้อแม้อย่างเดียว รู้ว่าตัวเองอายุเท่าไหร่ก็พอ ตามมาครับ สวัสดีครับ ช่องทายดาวครับ คลิปนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับตำราพรหมชาตินะครับ คือผมก็พยายามจะหาหลายๆศาสตร์นะฮะเอามานำเสนอนะครับตำราพรหมชาติเนี่ยเป็นตำราหนึ่งที่เรียกว่าอ่าเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่ใช้กันมานานแล้วนะใช้กันมาสมัยไหนนะน่าเท่าที่บันทึกนะน่าจะสมัยอยุธยาแหละคือเขียนเป็นตำราขึ้นมาแบบแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะแถวแถวรัชกาลที่สี่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า น่าจะอยู่แถวแถวนั้นนะฮะแล้วก็น่าจะดูได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะรู้ว่าฉันเกิดพศอะไรก็พอเอออันนี้เรียกว่า อืมนะฮะน่าจะเรียกว่าดูได้ง่ายสุดแล้วนะฮะแต่อย่างที่บอกครับ ทุกตำรามีความยากของท่านอยู่ไม่ได้ง่ายหรอกครับไม่มีตำราไหนที่ง่ายเหมือนพอรู้ตัวเองอายุเท่าไหร่เริ่มเริ่ม ในการดูดวงโดยใช้ตำราพรหมชาติอันนี้เรียกว่าบอกแล้วนะทุกตำรามีความยากแต่ว่าผมจะสอนเราว่าดูคร่าวๆดูง่ายๆแล้วเฮ้ยได้ด้วยแฮะอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่ะเจอกันนะเริ่มจากชายกับหญิงต้องแบ่งแยกก่อนเป็นชายเป็นหญิงเราต้องแยกกันนะฮะไม่ว่าชายหรือว่าหญิงนะฮะให้เริ่มนับจาก เจ ดี นี่นี่ เจ ดี เจ ดี นะเช่นอ่าเมษเมษพฤษภมิถุนอะไรเนี่ยไม่ต้องสนใจอันนี้มันเป็น <laughs> เรียกว่าผมเขียนไว้ในกระดานนะนะลบเดี๋ยวเขียนยาก <laughs> กว่าจะกว่าจะเขียนได้สวยขนาดนี้ยากนะสำหรับผมนะคนอื่นเขาเขียนสวยผมเขียนได้แค่นี้อ่าก็เลยไม่กล้าลบนะฮะลายมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจะเป็นชายจะเป็นหญิงให้เริ่มต้นจาก เจ ดี ให้นับหนึ่งที่ เจ ดี นี่ครับนะฮะหากคนนั้นเป็นหญิงนะถ้าเป็นหญิงให้เริ่มต้นจาก เจ ดี และนับตามเข็มนาฬิกาก็คือ เจ ดี นาคราชแม่มดพ่อหมอนี่นับไปเรื่อยๆนี่ตามเข็มนาฬิกาหากเป็นชายให้นับทวนเข็มนาฬิกานี่เจดีฉัตรเงินคนคอขาดเรือนหลวงปราสาทราหูฉัตรทองอานับมาเป็นชายเป็นชายย้อนสอนนาฬิกานะเป็นหญิงตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้เป็นต้นนะนะฮะนะฮะอ่ะเมื่อได้แล้วทีนี้รู้ใช่ไหมตัวเองอายุเท่าไหร่อ่ะเออตอนนี้ฉันอายุเท่าไหร่ฉันจะอายุเท่าไหร่ก็ช่างหากเป็นชายนับทวนเข็มไปตกตรงไหนให้รอดูตรงนั้นนะฮะสมมติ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 ตกเรือนหลวงเดี๋ยวผมก็จะบอกว่าเรือนหลวงอ่ะความหมายว่าอย่างไรคุณก็ดูอ๋อ ปีหกเจ็ดเนี้ยฉันเป็นอย่างนี้นี่เองนะเป็นหญิงก็นับทวนไปนะฮะจนถึงอายุตัวเองไปสิ้นสุดตรงไหนสมมติสิ้นสุดปราสาทอ๋อตอนนี้ฉันตกปราสาทเอ๊ะความหมายอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าปราสาทหมายความว่าอย่างไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับอ่ะเรามาเริ่มกัน เจ ดี ก่อนนับหนึ่งเนี่ย <coughs> นะ เจ ดี คืออะไรความหมายของ เจ ดี คือนะเป็นปีที่ดีครับตก เจ ดี นี่คือเฮ้ยปีนี้ดีชะมัดญาติเลยอย่างนี้เป็นต้นฮะนะดีอย่างไรล่ะเออจะบอกดีเฉยๆนะฮะ เจ ดี เนี่ย เหมือนกับ เป็นปีที่สุขกายสบายใจครับนะ เป็นปีแห่งมีความสุขก็ได้ หมดเคราะห์กรรมหมดทุกข์หมดโศกนะหรืออาจจะเรียกว่าเฮ้ยฉันมีวิบากกรรมอยู่ปีนี้ท่านบอกไงฮะไหนๆเธอก็ตกเจดีแล้วนี่ ฉันพักพักผ่อนให้เธอปีหนึ่งเออไอ้วิบากกรรมที่มีอ่ะฉันขอทุเลาเบาบางกับเธอนะในปีเนี้ยฉันไม่เหมือนกับ พักชำระหนี้ก็ได้ <laughs> หนี้ไม่ได้หายไปนะพักชำระหนี้ปีเนี้ยฉันไม่เอาเรื่องเธอแล้วกันอ่าฉันผ่อนผันให้เธอหนึ่งปีเป็นปีที่สุขกายสบายใจครับ นะฮะมีแต่เรื่องดีๆเน้นอะไรฮะเน้นเกี่ยวกับกุศลครับเจดีเหมือนกับปีนี้ตกเจดีฉันมีโอกาสจะ ทำบุญใหญ่ฮะใหญ่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะใหญ่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนใหญ่ของเขาก็ส่วนของเขาบางคนใหญ่โตโมโหก็เรื่องของคุณ แต่ว่ามีเหตุได้ทำบุญใหญ่ก็ได้อะ เป็นปีแห่ง ความดีงามนะฮะ เจ็บไข้ได้ป่วยเออปีนี้ไม่ค่อยลุมเราเว้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ นะฮะสบายเนื้อสบายตัวสบายใจนะฮะแต่ก็ไม่ถึงขนาดโชคลาภเด่นนะเป็นปีที่เรียกว่า สุขกายสบายใจอ่ะ นะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ค่อยทุกข์ทรมานมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยทุกข์ทรมานเป็นปีที่ดีงามครับนะฮะในปีที่ตกเจดีเนี่ยอยากจะขอให้ไปทำบุญครับ ทำบุญไม่ได้บอกว่าต้องไปทำ เยอะๆหรืออะไรฮะเอาตามกำลังทรัพย์ครับ มีทรัพย์เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นเฮ้ยถ้าไม่มีทรัพย์อะสวดมนต์เอาครับ บุญมิได้บอกว่าเฮ้ยต้องมีเงินไปทำไว้บุญ บุญก็คือบุญครับบุญคือความดีงามครับสวดมนต์ก็ได้บุญนะครับนะฮะก็ฉันไม่มีเงินนี่ฉันก็สวดมนต์สิก็ได้บุญได้กุศลนะฮะปีที่ตกเจดีย์สวดมนต์เกือบเรียกว่าเกือบทุกวันหรือบางคนฉันสวดทุกวันเลยก็ดีสิเป็นปีคือตกเจดีย์อ่ะเป็นปีแห่งบุญกุศลฮะให้เร่งทำกุศลไว้อ่านะฮะก็ได้เป็นเกราะคุ้มภัยในปีที่มันแย่ๆอ่านะฮะเหมือนกับฝากเงินไว้อ่ะอ่าฝากเงินไว้ในธนาคารอ่ะในยามเดือดร้อนเดี๋ยวฉันก็ไปเบิกมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเน้นให้ทำบุญครับนะทำบุญอ้าวมีเงินก็ทำไปไม่มีเงินก็สวดมนต์ไปอย่างที่บอกอย่างนี้คือดีงามเรื่องของเจดีย์ครับ อ่ะต่อไปล่ะฉันตกฉัตรเงินล่ะอ่า ฉัตรเงินคืออะไร ฉัตรเงินเนี่ยเป็นปีแห่งเรียกว่าไงฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูดี การงานเจริญรุ่งเรืองดี มีโชคมีลาภดีอันนี้คือฉัตรเงินครับ อีกทั้ง ยังเรียกว่า โชคลาภวาสนาด้วยนะฉัตรเงินเนี่ย ฉัตรเงินไงมีโชคมีลาภมีวาสนาการงานไม่ติดขัดถือว่าเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งต่อจากเจดีนะฮะอาเจดีเนี่ยเขาเน้นสายบุญนะฮะพอฉัตรเงินเนี่ยเขาเน้นด้าน ด้านทรัพย์สินแหละอ่านะฮะต่างกันตรงนี้ดีเหมือนกันฮะแต่ต่างทรัพย์สินเริ่มเริ่มดีงามนะฮะปีนี้เฮ้ยเป็นหนี้เป็นสินเฮ้ยตกฉัตรเงินน่าจะหาเงินหาทองมาใช้ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะหน้าที่การงานมีการขยับขึ้นเฮ้ยดีไว้อย่างนี้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์งานก็ดีขึ้นเป็นปีที่ดีงามครับ นะฮะ อ่ะเรามาสู่คนคอขาดอันนี้ไม่ดีครับพอตกคนคอขาด อันนี้ไม่ดี นะฮะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับนะฮะคนคอขาดไม่ดีครับ พอคนคอขาดปุ๊บให้ระวังอะไรอ่าอันนี้นะต้องระวังละ หนึ่งระวังจะเสียทรัพย์ครับ นะฮะ มีคนนำความเดือดร้อนมาให้อย่างนี้เป็นต้น นะฮะ ให้ระวังคดีความครับนะฮะให้ระวังอุบัติเหตุครับ นะครับเหมือนกับเลือดตกยางออกอ่ะบางคนระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะพอตกคนคอขาดเนี่ยเฮ้ยเจ็บไข้ได้ป่วยคอขาดเสียเลือดเสียเนื้อเนี่ยเฮ้ย เกณฑ์ร้ายสุดนะเหมือนกับบางคนมันไม่ใช่ทุกคนฮะพอตกคอขาดปุ๊บต้องเป็นอย่างนี้อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็แล้วกันไปบางคนดวงเขาแข็งก็ว่าไปบางคน อ่อนแอหน่อย นะฮะพอตกคนคอขาดอาจมีเหตุเสียเลือดเสียเนื้อไง มีเหตุผ่าตัดได้ครับ นะมีเหตุผ่าตัดได้ครับก็เลยเฮ้ยตกคนคอขาดก็ต้องดูแลสุขภาพหน่อยสิเป็นปีที่เรียกว่าไม่ดีเอาเสียเลยอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะคดีความก็ต้องระวังระวังคนใส่ร้ายอีกนะฮะระวังเจ็บเนื้อเจ็บตัวจากอุบัติเหตุระวังเจ็บไข้ได้ป่วยระวังเสียเลือดเสียเนื้อโอ้ยไม่ค่อยบันเทิงละที่ตกคนคอขาดเป็นอย่างนั้นก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีจุดดีจุดดีเขาก็ต้องมีจุดไม่ดี เขาก็ต้องมีจุดไม่ดีครับนะนะฮะธรรมดาครับนะฮะดีตลอดเนี่ยก็ไม่ใช่มนุษย์ละฮะมันจะต้องมีบางปีนะฉันอ่อนแอบางปีฉันก็แข็งแรงอย่างนี้เป็นต้นนะ เรือหลวงล่ะเรือนเรือนไม่ใช่เรือเรือนหลวงบ้านหลวงอ่ะเรือนเรือนบ้านอ่ะเรือนหลวง <coughs> นะฮะ เรือนหลวงเนี่ยก็ต้องบอกว่าเออปีนี้ตกตกเรือนหลวงนะฮะ จุดดีคือ ใครคิดร้ายกับฉันอ่าปีไหนท่านใดตกเรือนหลวง คนที่คิดร้ายกับฉันนะ เขาจะแพ้ภัยไปเองครับ นะฮะเขาจะแพ้ภัยไปเองครับ การงานดีการเงินก็ดีครับนะเกณฑ์เรือนหลวงเนี่ย มีเกณฑ์ได้อสังหาริมทรัพย์บางคนเกณฑ์นี้ได้บ้านมาได้ที่ดินมา บางคนก็ได้ยานยนต์มาเรือนหลวงนี่นะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุปการะดีครับนี่คือเรือนหลวงครับ ยังมีโชคมีลาภอีกนะยังมีโชคมีลาภอีกนะเรือนหลวงอ่ะนะหรือเรียกว่า ได้ที่พึ่งพิงก็ได้อะนะร้อนอะไรมาเข้าเรือนหลวงแล้วนี่มาพึ่งพิงที่นี่สิอาจจะเรียกว่า ได้ผู้ใหญ่ป้องกันอย่างเงี้ยอ่าฉันเดือดร้อนอะไรมาผู้ใหญ่เป็น backup ให้เอออันนี้ก็ทายได้ครับเรือนหลวงอ่ะเรือนหลวง <coughs> ถือว่าดีฮะเป็น <coughs> เรียกว่าเป็นจุดที่ดีฮะตกตรงเรือนหลวงถือว่าดีครับนะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยถือว่าดีครับนะฮะ ต่อไปล่ะ ตกปราสาทนะนะ ปราสาทกับเรือนหลวงทาย คล้ายๆกันครับ นะฮะทายคล้ายๆกันครับเรียกว่า แทบจะเหมือนกันก็ได้แต่อะไรฮะ เรือนคือบ้าน ปราสาทราชวังล่ะ นะปราสาทก็ต้องใหญ่กว่าเรือนหลวงล่ะครับนะเรือนก็บ้านปราสาทโอ้ใหญ่โตขึ้นไปอีกเหมือนกับ เรือนหลวงว่าดีอย่างไร <coughs> ปราสาท ก็ดีอย่างนั้นและดีกว่าครับ นะฮะและดีกว่าครับนะคือปราสาทเขาใหญ่กว่าเรือนนะนะก็ปีที่แล้วอ่ะสมมติบางคน <coughs> ตกเรือนหลวงอีกปีนึงก็น่าจะตกปราสาทเพราะขยับไปเนี่ยขยับไปเนี่ยบางคนตกปราสาทเสร็จตกเรือนหลวงเงี้ยอ่ะถ้าเป็นหญิงมาตกปราสาทก่อนปีต่อไปก็ตกเรือนหลวงนะฮะหากเป็นชายตกเรือนหลวงก่อนแล้วก็ตกปราสาทนะก็เรียกว่าสองปีเนี้ยจะเป็นปราสาทจะเป็นเรือนหลวงดีงามครับทายเหมือนเหมือนกันครับแต่ปราสาทเนี่ยให้ความยิ่งใหญ่ที่มากกว่าปราสาทนะนะไม่ใช่เรือนนะใหญ่กว่าเหนือกว่าอะไรเงี้ยเหมือนกับ ได้ที่พึ่งพาเงี้ย นะคนมาช่วยโอ้โห ใหญ่โตมโหระทึกเลยมาคุ้มครองฉันนะฮะมาคุ้มครองฉันนะครับนะฮะเรียกว่าถือว่าดีงามและอีกอย่างหนึ่ง ปราสาทเนี่ย อาจจะได้เรียกว่ามีคำทำนายเพิ่มอาจจะได้คู่ครองอะไรอย่างเงี้ยนะนะอาจจะได้ลูกได้หลานได้พบคู่ครองนะ และเป็นเกณฑ์ที่เรียกว่า มีโชคด้วยปราสาท จะสามารถตั้งตัวได้อันนี้ก็คือความ คำทำนายของคำว่าปราสาทด้วยนะฮะนะฮะคือจะเหนือกว่าเรือนหลวงนี่เรือนหลวงเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะคิดร้ายแพ้ภัยไปเองการงานดีการเงินดีได้บ้านได้ที่พักพิงผู้ใหญ่คุ้มครองมีโชคอ่าอันนี้ก็ปราสาทเหมือนกันแต่ใหญ่กว่าใหญ่กว่านะฮะอาจจะถ้าเป็นบ้านก็บ้านใหญ่กว่ามั้งตารางตารางตารางวามากกว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยได้อะไรเงี้ยผู้ใหญ่ก็น่าจะใหญ่โตกว่าเดิมนะที่มาคุ้มครองฉันนะนะฮะยังตั้งตัวได้อีกนะฮะได้ลูกได้หลานได้บ้านนะฮะได้พบคู่อันนี้เขาเรียกว่า ได้มากกว่าเรือนหลวงสักนิดหนึ่งทีนี้ต่อไปละอ้าวราหูละทีนี้ราหูละ ราหูนะครับ <laughs> ราหูนะครับเป็นปีที่ไม่ดีครับ พอตกราหูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังไงล่ะราหูไม่ค่อยดีนะฮะ ให้ระวัง ราหูเขาเป็นดาวมัวเมาอะครับ นะฮะในดวงดาวมัวเมาราหูก็คือราหูมัวเมายังไงตกราหูก็มันมีคำว่ามัวเมาเข้ามา ให้ระวังหากมีความล่อแหลมเฮ้ยฉันจะไปทำเรื่องนี้แต่ดูแล้ว มันอาจไม่ถูกศีลธรรมนะ มันอาจจะมีเทาๆเรื่องกฎหมายนะอย่าทำถ้าตกราหูอย่าทำ เพราะถ้าตกราหูแล้วคุณไปยุ่งกับเรื่องที่ไม่ถูกต้องเนี่ย มันจะเข้าตัวทันทีครับ นะฮะมันจะเข้าตัวทันทีระวังโดนใส่ร้ายป้ายสี ระวังการหลอกลวง ระวังคดีความ นะฮะระวังคดีความนะฮะระวังฮะราหูเนี่ยมัวเมาใจร้อนใจเร็วตกราหูปุ๊บเอ๊ะปกติฉันก็เป็นคนอารมณ์ดีปกติฉันก็คิดแล้วคิดอีกถึงก็ทำเอาตกราหูนี่ ไม่คิดแล้ว หูลู่แล้วทีนี้ทำซะอย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะระวังมีปัญหากับใครได้ง่ายๆราหูนี่ดาวนักเลงหน่อยนะฮะ มีปัญหากับ รอบข้างได้ง่ายๆอ่ะฮะปกติฉันก็เป็นคน เรื่อยๆมาเลี้ยงๆฮะสบายๆฮะพอตกราหูเอ้ยหูแว่วเว้ยใครพูดอะไรไม่เข้าหูเว้ยจะหาเรื่องเว้ยอ้าวท้าปะทะเหรออะไรอย่างเงี้ยพร้อมลุยนะแต่ลุยแบบไม่ถูกต้องนะนะฮะแต่ลุยแบบไม่ถูกต้องนะราหูอย่างเงี้ย ให้ระวังครับนะตกราหูเนี่ย ให้ระวังในเรื่องของอันดับแรกให้ระวังผิดศีลธรรมผิดกฎหมายอย่ายุ่งเด็ดขาดถ้ายุ่งระวังคดีความจะเข้ามานะ ไม่ดีไม่งามแล้วฮะนี่คือราหูครับ ตกฉัตรทองนะอ่าฉัตรเงินว่าดีนะอันนี้ฉัตรทองไงฮะเงินก็ว่าดีทองก็น่าจะเหนือกว่าหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะ ฉัตรทองเนี่ย เป็นปีแห่งยศถาบรรดาศักดิ์ก็ได้ นะ มีการโปรโมทยศถา ยศถาบรรดาศักดิ์ให้แก่คนที่ตกฉัตรทองครับนะบางคนยศถาบรรดาศักดิ์ไงอาจจะลาออกจากงานยศถาบรรดาศักดิ์นี่เป็นเจ้าของกิจการอันนี้ก็ถ่ายได้ นะอันนี้ก็ถ่ายได้จะมีโชควาสนาดีครับ นะจะเด่นกว่าฉัตรเงินอ่ะอย่าลืมนะเรือนหลวงปราสาทเห็นป่ะฉัตรเงินเอาฉัตรทองนะฮะฉัตรเงินว่าดีอย่างไรฉัตรทองก็จะเหนือกว่า นะก็จะเหนือกว่ามีโชคมีลาภอาจจะใหญ่กว่ามียศถาบรรดาศักดิ์ผู้หลักผู้ใหญ่นี่ก็อุปการะฉันดีเหลือเกิน หน้าที่การงานฉันรุ่งเรืองดีนะฮะอาจจะได้คู่ด้วยครับฉัตรทองมีเกณฑ์ได้คู่ด้วยครับอย่างนี้เป็นต้นครับ นะฮะอ่ะแล้วเทวดาขี่เต่าล่ะท่านว่าอย่างไร นะครับ เทวดาขี่เต่าเนี่ยเป็นเรียกว่าอ่า ภพภูมิแห่งกลางๆครับ ไม่ได้แย่นะ แต่ไม่โดดเด่นครับ เรื่อยๆมาเรียงๆกลางๆเทวดาขี่เต่า นะ แต่ก็มีกินมีใช้นะเทวดาขี่เต่าอะนะเรียกว่ามีกินมีใช้ไม่ได้คิดไม่ได้ติดขัดอะไรหรอกแหมแต่ไม่หรูหราหมาเห่านะอ่านะเรื่อยๆมาเรียงๆ <laughs> ต้องคิดอย่างนี้นะ แต่ต้องระวังครับ ในการที่จะขาดความรอบคอบครับ นะระวังฉันไม่รอบคอบเอาซะเลยเทวดาขี่เต่านี่คือจุดเสีย นะแต่ ในเรื่องของมีกินมีใช้นะทำงานไม่ได้ตกต่ำอะไรแต่คงไม่ได้รับการโปรโมทนะมั้งคือกลางๆอ่ะเหมือนกับนั่งอยู่ตรงไหนก็นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะนะไม่มีใครมาเตะตัดขาเธอหรอกนะแต่เธอก็ไม่ได้ก้าวขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นครับเรื่อยๆมาเรียงๆครับถือว่าอยู่ในภพภูมิของกลางๆผมก็ว่าโอเคนะกลางๆไม่ได้เสียหายอะไรครับนะ อ่ะต่อมา คนต้องคือคาอ่าเชื่อฟังชื่อแล้วเหมือนคนคอขาดนะคนต้องคือคานะแม่ เล็งกันซะด้วยเนี่ย <laughs> เล็งกันซะด้วยเราก็ต้องติดโหราศาสตร์ของเราอ่ะติดครับไม่ต้องห่วงครับมันใช้ร่วมกันได้หมดละครับเชื่อผมว่า เป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่นำมาใช้ดูร่วมกับการทำนายครับอย่างที่ผมใครเป็น เอฟ ซี ผมฟังที่ผมบ่อยๆอ่ะ นะผมจะพูดเสมอ มีศาสตร์อื่นๆที่ต้องมานะเนี่ยเนี่ยนะ ดูในราศีจักรเสร็จ เดี๋ยวก็ต้องเหลือบมาดูพรหมชาติท่านหน่อยเดี๋ยวก็ต้องไปปรึกษาท่านทักษาเดี๋ยวก็ต้องไปปรึกษาท่านนั้นท่านนี้อ้าว นะฮะต้องปรึกษาสินะฮะคณะลูกขุนนี่มีความสำคัญนะคุณบอกให้นะฮะนะฮะเอ๊ะ ที่ว่าดีอ่ะมีใครแย้งไหมอ่านะมาดีหมดเลยอ้าวพอมานับในทักนับในพรหมชาติอ้าวตกต้องคือคาเดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรแทรกมาแล้วอ่าฉะนั้นเราต้องระแวดระวังแล้วต้องเฮ้ยตรงเนี้ยไประวังให้นิดนึงนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่ฮะนี่คือศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่เราเราเอามาใช้ร่วมเชื่อเชื่อเหอะคนคนต้องคือคาเป็นอย่างไรง่ายๆฮะนะคือคาคือจองจำละครับนะฮะ พอตกคนต้องคือคาให้ระวังอันดับแรกคดีความมาอันดับเต็งหนึ่งเลย เต็งหนึ่งเลยคนต้องคือคานี่ระวังให้ดีระวังไหนระวังเรื่องของคดีความ ส่วนคนคอขาดเนี่ยระวังสุขภาพเป็นหลักครับอันนี้สุขภาพครับอันนี้คดีความอันนี้ก็คดีความได้นะแต่อันเนี้ยเรื่องสุขภาพมาเต็งหนึ่งอันเนี้ยเรื่องคดีความมาเต็งหนึ่งละฮะ หากมีความเรียกว่า กฎหมายจะไม่อนุเคราะห์ท่านผู้นั้นครับ ให้ระวังฮะกฎหมายจะไม่อนุเคราะห์คุณครับเรียกว่าชนะมาอาจไม่ได้อะไรนะ <laughs> บอกก่อนนะบอกก่อนนะกฎหมายไม่อนุเคราะห์นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยกฎหมายไม่อนุเคราะห์คือความว่าแพ้ แพ้ก็ได้ ชนะก็ได้นะฮะ แต่แพ้ชนะไม่รู้แหละ ไม่ได้ประโยชน์จากเหตุนั้นน่ะ เนี่ยทางด้านกฎหมายนะตกต้องคือค้านี่นะซื้อหรือหรือว่ามีความผิดอยู่มินเมเหลือเกินพอตก คนต้องคือค้าเอาละกูเอาละกูไม่ค่อยดีแล้วนะฮะไม่ค่อยดีแล้วตกต้องคือค้าเนี่ยที่เคยเจอเนี่ย บางทีเหมือนกับเป็นพระเอกหนังเลยอะนะฮะขับรถไปไหนถ่ายรูปตลอดปาปารัสซี่ถ่ายรูปตลอดเลย <laughs> ตลอดทางครับ <laughs> ตลอดทางครับนะเดี๋ยวก็มีจดหมายเลยว่าแฟนคลับก็ส่งจดหมายมาเลยฮะให้ไปจ่าย <laughs> ให้ไปจ่ายคือมีเหตุอะไรเกี่ยวกับกฎหมายให้ระวังเป็นพิเศษครับ นะโดนถ่ายรูปเอ่ยแม่เผลอใจไปนิดหนึ่งลืมดูเลยนะฮะล้อหน้าไปเกี่ยวกับขาวแดงซะนี่อ้าวนะฮะโดนจดหมายรักแปะหน้ารถเข้าไปเอออันนี้ก็ได้นะคือมีเหตุเกี่ยวกับคดีความง่ายๆคดีความจราจรก็คดีความนะคุณนะนะขับไปเอาล้อล้นบ้างเอออะไรนักหนาวันเนี้ย นะนะง่ายเหลือเกิน เรื่องใหญ่เรื่องเล็กได้หมดนะบางคนดวงเขาแข็งก็เรื่องเล็กๆน้อยๆมาจร บางคนเออนะฮะก็เจอแบบเรื่องใหญ่ๆแล้วแต่วาสนาแต่ละคนตกต้องคือคาคือคดีความมาเป็นเอกล่ะครับเรื่องอื่นไม่มีเหรอมีอ่ะเรื่องอื่นคืออะไรบ้างล่ะ ตกต้องคือคาเนี่ยยังอาจจะเรียกว่าเป็นเป็นภพภูมิที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะนะฮะ เขาเรียกว่าจะมีเคราะห์กรรมอ่ะก็นั่นแหละคดีความแหละ นะฮะนะฮะ ให้ระวังสิ่งผิดอ่ะน่าคดีความแหละนะคือมันมันเป็นเหตุของคดีความอ่ะต้องต้องคือคานะฮะคือง่ายๆฮะระวังเรื่องของคดีความอะไรที่สุ่มเสี่ยง ปีไหนคุณตกตรงนี้นะคุณเป็นใครผมไม่รู้นะคุณตกตรงเนี้ย คุณต้องระวังเรื่องของความสุ่มเสี่ยงเรื่องของผิดศีลธรรม ผิดกฎหมายให้ดีๆครับให้ดีๆเลยครับนะฮะเกณฑ์เนี้ย แรงกว่าตรงราหูอีกผมบอกให้ราหูเนี่ยเฮ้ยระวังสิ่งผิดอันเนี้ยระวังกว่าอีก ระวังกว่าอีกนะฮะเรียกว่ามีเหตุ ต้องคดีความแบบ ง่ายๆอ่ะเอออย่างที่บอกฮะโดนถ่ายรูปเอ่ยจอดรถผิดเอ่ยอะไรเงี้ยโดนง่ายเหลือเกินฉันเนี่ยอ่านะฮะปกติฉันไม่โดนตกคนต้องคือคาอ้าวโดนจังอย่างนี้ไม่ต้องระวังเอาอันดับแรกฮะไประวังเรื่องสิ่งผิดครับ นะฮะไประวังเรื่องสิ่งสิ่งที่มันผิดผิดครับนะอันเนี้ย เวลาทำบุญเนี่ย นะ ให้ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากครับ ให้ช่วยเหลือสัตว์พิการ คนพิการ นะฮะ คนที่ตกทุกข์ได้ยากสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากนะฮะบางคนบอกเฮ้ย ไปปล่อยนกปล่อยปลาอ่ะก็ได้ให้มันตกทุกข์ได้ยากนี่นะอ่ะเจอคนอ่ะคนพิการเขาทำมาหากินอะไรบางอย่างสนับสนุนเขาซะหน่อยครับ แต่ดูหน่อยนะดูหน่อยนะดูไอ้ตรงเนี้ยต้องดูหน่อยเพราะว่าจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีอะแต่ว่ามีคนเอาช่องทางนี้ไปแหม่นะน่าเสียดายความใจดีของพวกเรานะฮะก็ดูดูหน่อยแต่ว่าช่วยเหอะ ถ้าเห็นแล้วอืม เล็กๆน้อยๆช่วยเหอะให้ให้เขาได้ได้ผ่อนคลายอ่ะ นะบางคนก็ไปไถ่ชีวิตโคกระบือ นะบางคนก็ปล่อยปลาหน้าเขียงอะไรพวกเนี้ยเออนะฮะดูๆแต่ถ้าอายุมากแล้วเนี่ยอยากจะให้ปล่อย ไถ่ชีวิตโคกระบือมากกว่าอ้าวปล่อยปลาไม่ดีเหรอคืออย่างนี้ฮะปล่อยปลามันอยู่ใกล้น้ำไงอายุมากแล้วไงหน้ามืดตุ่มลงไป <laughs> ดูด้วยดูด้วยนะฮะดูความจำเป็นในวาระตรงนั้นตรงนั้นด้วยนะนะไม่ใช่หนุ่มสาวแล้วก้มหน้ามันไม่ลายลายหนุ่มสาวว่าตกน้ำมันก็ว่ายขึ้นมาได้นะฮะแก่แล้วว่ายน้ำเป็นเฮ้ยไม่แน่ไม่นอนเว้ยอายุมากแล้วเว้ยนะก็เลี่ยงเกี่ยวกับคือทำบุญก็ส่วนทำบุญทำบุญก็อย่าไปเสี่ยงนะเช่น เขาไม่ได้ให้ซื้อวัวทั้งตัวนี่นะฮะเขาไม่ให้ซื้อกระบือทั้งตัวนี่นะก็สมทบทุนก็ได้ก็เป็นการ ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้อย่างนี้เป็นต้นให้ทำบุญเกี่ยวกับอ่าให้ช่วยคนสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากหรือพิการครับตรงนี้คือคนต้องคือขาครับผมอ่าเรามาคุยพ่อมดไอ้พ่อหมอกัน <laughs> พ่อมดไอ้ไอ้แม่มดไม่ใช่พ่อมดพ่อหมอ พ่อหมอ ตกภพภูมิพ่อหมออ่าตกพ่อหมอเป็นไงอ่ะ พอตกพ่อหมอเนี่ย ดีนะไม่ใช่ไม่ดีดีนะอ่าดีตรงไหนอ่ะผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับ นะฮะ ชีวิตจะก้าวหน้าครับอันนี้ถือว่าดี นะฮะ ไอเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุอุบัติภัย ท่านว่าจะแคล้วคลาดดีครับ นะฮะนะฮะเป็นเป็นภพภูมิที่ดีแต่ไม่ใช่ดีเลิศเลอครับไม่ใช่ฉัตรทองครับไม่ใช่ปราสาทครับ นะฮะ แต่กลางๆดีนะดีแบบกลางๆไม่เหมือนเทวดาขี่เต่านะเทวดาขี่เต่าเนี่ยกลางเลยอันนั้นเรียกว่ากลางกลาง <laughs> กลางกลางเลย พ่อหมอเนี่ย ดีแต่ดียังกลางกลางครับน่าดีอย่างกลางกลางครับนะฮะแต่ก็ก็ถือว่าดีอ่ะ ทีนี้มาตกแม่มดบ้างล่ะเอ๊ะพ่อหมอไม่เรียกแม่หมอเรียกแม่มดไม่รู้ว่าท่านพิมพ์เขาว่าแม่มดผมว่าอ่านแม่มดแหละ <laughs> นะนะก็ว่าตามครูบาอาจารย์ท่านแหละท่านเขียนอย่างเงี้ยก็อ่านตามท่านเถิดนะครับนะฮะอ่าอย่าไปขัดท่านท่านเขียนยังไงก็อ้าวตามนั้นแหละ ตกแม่มดเป็นอย่างไร นะครับ พอตกแม่มดเนี่ยนะฮะพอตกแม่มดเนี่ย แม่มดเนี่ยความหมายเนี่ยก็จะเหมือนกับพ่อหมอนี่แหละครับ นะฮะก็จะเหมือนกับพ่อหมอเนี่ยครับนะฮะ ตก ต่างกันตรงที่ว่า คือทายพ่อหมออย่างไรทายแม่มดอาแม่มดอย่างนั้นแต่แม่มดเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันออกไปสักนิดหนึ่งในเรื่องของอะไรฮะ อ่า ปากครับ วาจาครับนะฮะ ตกแม่มดเนี่ย ท่านว่า วาจาจะให้โชค วาจาจะให้คุณแสดงว่าตก แม่มด ติดต่อสื่อสารโอ้โหให้มันรื่นอย่างนี้นะฮะเจรจากับใครๆเรียกว่าเกิดความสำเร็จดีงามครับนะฮะตกแม่มดเนี่ยนะ ต้องไปเจเจรจาติดต่อประสานงานใครให้คุณชะมัดเลยอย่างนี้นี่คือจุดต่างของแม่มดกับพ่อหมอพ่อหมอเนี่ยทายเมื่อสักครู่ทายยังไงแม่มดก็ทายอย่างนั้นล่ะครับแต่ดีตรงที่ว่าแม่มดเหนือกว่าวาจาให้คุณครับอย่างนี้เป็นต้นครับ นาคราชล่ะท่านว่าอย่างไรนะฮะนาคราชนะท่านว่าอย่างไร นาคราชเนี่ย นะฮะ ให้ระวังครับเป็นภพภูมิที่เรียกว่า เกเร สักนิดหนึ่ง นะเรียกว่า ตกภพภูมินาคราชเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไม่ตรงไหนล่ะ ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยครับ นะ ระวังเลือดตกยางออกครับ นะ ระวังมีคนปองร้ายครับ อย่างนี้เป็นต้นครับนะเป็นเรื่องของตกนาคราชเนี่ยหลักๆเนี่ย เรื่องของสุขภาพครับ นะฮะแต่ก็จะย่อมกว่ากว่า คนคอขาดคนคอขาดเนี่ยสุขภาพจะแรงกว่านาคราชท่านจะอ่อนลงนิดหนึ่งแต่ก็ยังทายว่าระวังสุขภาพให้ดีนะตกนาคราชอะนะนะฮะ ระวังนะเลือดตกยางออกนะนะระวังนะมีคนมาปองร้ายนะฮะอย่างนี้เป็นต้นส่วนคนคอขาดเนี่ยคนปองร้ายเนี่ยก็ทายได้เหมือนกันนะคนคอขาดเนี่ยทายว่ามีคนมาให้ร้าย จนทำให้เราลำบากอย่างนี้ก็ทายได้นะครับนาคราชก็ทายอย่างนี้ได้ครับนะแต่ วอลุ่มของความรุนแรงเนี่ยคนคอขาดเนี่ยจะชัดเจนกว่าแต่นาคราชเนี่ย จะเบาเสียงลงนิดนึงเฮ้ยแต่ยังทายคล้ายๆกันนะบอกให้นะยังทายคล้ายๆกันนะนะเป็นเรื่องของสุขภาพเป็นหลักครับนาคราช นะฮะประมาณนี้ครับสำหรับ การทำนายการใช้ตำราพรหมชาติในการเสี่ยงทายน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตำราพรหมชาตินะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ